ทางด้านโรงเรียนวัดไผ่ล้อมค่ะก็ได้มอบเงินปลอบขวัญนักกีฬาทางจังหวัดขอนแก่นนะคะหลังจากที่ถูกโจรกรรมทรัพย์สินระหว่างเดินทางมาร่วมแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเอ็ด จันทบูรณ์เกมค่ะ ที่โรงเรียนวัดไผ่ล้อมตำบลจันทนิมิตรอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนายอารักษ์วานิชอาภาพันธ์รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตหนึ่งพร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีสุรชัยภัทราพรไพบูลย์ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดไผ่ล้อมและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันนำเงินสดจำนวน เก้าพัน บาทมอบให้กับนายชัยพรบัวช่วยผู้ฝึกสอนนักกีฬากรีฑาจากโรงเรียนนครขอนแก่น ที่ได้เดินทางมาร่วมทำการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่จังหวัดจันทบุรี แล้วก็ถูกคนร้ายค่ะบุกเข้าลักทรัพย์ขณะที่ร่วมทำการแข่งขันและเพื่อที่จะเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักกีฬาค่ะทางจังหวัดจันทบุรีโดยโรงเรียนวัดไผ่ล้อมจึงได้มอบเงินปลอบใจดังกล่าว ทั้งนี้ก็สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายเข้าไปลักทรัพย์นักกีฬาและภายหลังจากที่ได้รับแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรีก็ได้เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วค่ะจนสามารถสืบทราบได้ว่าคนร้ายผู้ก่อเหตุก็คือนายสมานพงษ์หรือว่านายเทิด จึงได้บุกเข้าจับกุมผู้ต้องหาได้ที่บ้านพักก็พบว่านายสมานพงษ์อยู่หน้าบ้านค่ะพอสอบถามนายสมานพงษ์นายสมานพงษ์ก็ให้การยอมรับนะคะว่าเป็นคนร้ายที่ก่อเหตุในคดีนี้จริงพร้อมกับยินยอมนำตำรวจนะคะเข้าตรวจค้นและยึดทรัพย์ของกลางเป็นเงินสดจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าร้อยยี่สิบ บาทโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องยาไอซ์น้ำหนัก ศูนย์จุดสี่สาม กรัม power bank พร้อมสายชาร์จจำนวนหนึ่งชุดและคันเบ็ดพร้อมอุปกรณ์ชุดตกปลาแล้วก็ชุดแต่งรถจักรยานยนต์ค่ะ ซึ่งของกลางที่ยึดมาได้อยู่ระหว่างการดำเนินคดีจึงทำให้ทรัพย์สินที่เป็นเงินสดถูกเปลี่ยนแปลงไปเพื่อที่จะลดปัญหาความเดือดร้อนแล้วก็เป็นการปลอบขวัญและให้กำลังใจทางโรงเรียนวัดไผ่ล้อมจึงได้มอบเงินปลอบขวัญดังกล่าวให้แก่นักกีฬาค่ะ